ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับสองเล่มนะครับ ก็เรียกว่ามีด ยุบต้นกับมีดยุบกลางนะครับวันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ มีดยุบต้นนั้นนะครับก็จะ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ แล้วก็มีดยุบกลาง นะครับ ยังอยู่ยุบกลางตอนต้นอย่างนี้ก็ด้ามงาฝักไม้นะครับ แต่ถ้ายุบกลางจริงๆนั้นลงไปนั้นนะครับก็จะ มีด้ามงาฝักงานะครับ นะครับ วันนี้นะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ ยุบต้นกับยุบกลางนะครับเอามาให้ชมกันนะครับเราก็มาชมเล่มแรกกันก่อนนะครับนี่นะครับ มีดยุบต้นนะครับนะครับด้ามไม้นะครับโอ้โหนะครับดูครับสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับไม้จะมีรอยเหี่ยวรอยยุบอย่างนี้นะครับนะครับ นะครับมีดมีอายุนะครับ เป็นเป็นร้อยปีนะครับนี่นะครับ เหล็กหล่อดำนะครับผสมเงินนะครับอย่างนี้นะครับสนิมไม่กินนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ นี่นะครับทองเหลืองเก่านะครับทองเหลืองร้อยปีนะครับก็จะออกสีค้ำๆแบบนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับดูไม้นะครับนะครับก็ เน้นประจำนะครับ สำหรับท่านที่นะครับจะเก็บสะสมนะครับ เน้นแบบนี้นะครับเก่าๆอย่างนี้นะครับนะครับเก่าเก็บนะครับ นี่นะครับคนรุ่นเก่าๆนะครับเขาทำนะครับ พกติดตัวนะครับนี่นะครับ จะไม่มี แม้รัดฝักอย่างนี้ก็จะไม่เยอะนะครับจะมีแค่ สองสามที่นะครับ นะครับ เพราะว่า เหน็บกับเอวนะครับนี่นะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับดูความเก่านะครับดูที่ไม้นะครับนี่นะครับ นี่ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ ทองเหลืองเก่านะครับจะออกสีนี้นะครับทองเหลืองเก่านะครับ เราก็ต้องสังเกตกันนะครับนี่นะครับ ทองเหลืองเก่านะครับ นี่ โอ้โหนะครับ นี่นะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับความยาวรวมด้ามนะครับเล่มนี้นะครับ สิบห้านิ้วใบเก้านิ้วนะครับนี่นะครับ ไซส์นี้นะครับ เอาไว้ติดบ้าน ติดรถนะครับ ถ้าจะ บางคนก็ยังทุกวันนี้ยังไปไล่ไปนานะครับก็ใส่ถุงย่ามไปนะครับ สะพายไปเหน็บเอวได้นะครับนะครับ ไปไล่ไปนาแต่เมื่อก่อนนี้นะครับ นะครับผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนี้ไปไหนเขาพกนะครับ ไปตลาดไปในเมืองไปไหนมาไหนนะครับพกนะครับเพราะว่ากฎหมาย ไม่ ไม่แรงนะครับ ใครก็พกได้นะครับเพราะว่าเป็นมีดนะครับ เป็นมีดหมอนะครับ เรียกว่าเครื่องรางนะครับ ครับแม้แต่เจ้าหน้าที่ เจ้านายใหญ่โตนะครับก็พกนะครับ ติดตัวนะครับเพราะว่าป้องกันคุณไสยป้องกันมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับนะครับ เหตุร้าย กลายเป็นดีนะครับนี่นะครับ พกติดตัวไปนะครับ เสริมบารมีเสริมอำนาจนะครับสมัยก่อนนะครับ นี่นะครับท่านใดมีพกไว้สมัยก่อนนี่โอ้โหนะครับสุดยอดเลยนะครับของหลวงพ่อเดิมนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้ามไม้หรือว่าด้ามงานะครับนี่นะครับ เราก็มาดูภายในกันนะครับนี่นะครับโอ้โหเก่าปึ๊กแบบนี้เลยนะครับภายในนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ท่านใดชอบเก่าๆนะครับ เอาไปเก็บสะสมของเก่านะครับต่อไปจะหายากนะครับจะไม่มีแล้วนะครับ นะครับเพราะว่า ตกมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนี้เขาก็เอาออกมาให้เรานะครับจับจองเป็นเจ้าของต่อนะครับนะครับ นี่นะครับ โอ้โหดูที่เหล็กนะครับนี่นะครับดูที่เหล็กนะครับ นะครับมีดมีอายุเก่าๆนะครับดูที่เหล็กนะครับนี่ ออกเขียวๆค้ำๆนวลๆอย่างนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ายันตรีนะครับนี่ สองอุเลยนะครับโอ้โหนะครับ สุดยอดเลยนะครับยันสีทิศนะครับ นี่นะครับ ตอกอักขระไว้อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับตัวยะนะครับ นี่นะครับ บนใบมีดนี้นะครับตอกอักขระไว้เต็มเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับปิดด้วยยันสามนะครับ นะครับ นะครับยันสามแล้วก็ตัวนะอีกนะครับนี่โอ้โหนะครับตัวอุนะครับ ปิดท้ายด้วยตัวอุนะครับนี่สุดยอดนะครับ คนรุ่นเก่านะครับช่างรุ่นเก่านะครับนะครับ เราจะไม่รู้ชื่อช่างนะครับ นะครับ นี่นะครับ ต่อไว้บน อย่างนี้นะครับอักขระภาษาขอมนะครับนะครับ นะครับคาถาของหลวงพ่อเดิมนะครับไม่ว่าจะอยู่ผ้ายันเสื้อยัน อยู่วัตถุมงคลอะไรนะครับ เยอะแยะเลยนะครับนี่นะครับ ยันนะโมพุทธายะนะครับตรงนี้ก็นะโมพุทธายะอีกนะครับ นี่ก็นะโมพุทธายะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับโอ้โหนะครับ มะอะอุนะครับโอ้โหปิดท้ายนะครับ นี่นะครับสุดยอดนะครับโอ้โหนะครับดูครับเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ นะครับนะโมพุทธายะนะครับ แล้วก็นะโมพุทธายะอีกนะครับแล้วก็ นะโมพุทธายะสามจบเลยนะครับนะครับ นี่นะครับปิดด้วย มหาอุนะครับนี่นะครับสุดยอดนะครับนี่ นะครับ ยันสามปิดด้วยตัวอุอีกนะครับนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนะครับป้องกันภัยร้ายต่างๆไม่ให้เขามากล้ำกลายนะครับในตัวเรานะครับ ผู้ที่ครอบครองนะครับนะครับ ผู้ใดได้ครอบครองมีดหลวงพ่อเดิมรุ่นนี้นะครับถือว่าผู้นั้นมีบุญวาสนานะครับนะครับ บุญวาสนาเท่านั้นนะครับนะครับเกิดจาก นะครับ ตามความเชื่อของคนโบราณนะครับ ผู้ใดได้ถือครอบครองนั้นนะครับโอ้โห สุดยอดเลยนะครับสมัยก่อนนะครับ นะครับ นี่นะครับป้องกันคุณไสยป้องกันมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคงกระพันชาตรีนะครับนะครับในด้าน นะครับป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับไม่ให้เข้ามากล้ำกลายชีวิตและ ครอบครัวของผู้ที่ถือครอบครองนะครับแม้แต่สัตว์ร้ายอสรพิษนะครับก็จะไม่เข้ามากล้ำกลายนะครับ นะครับนี่นะครับ คนรุ่นเก่าๆนะครับนะครับ นี่นะครับ เข้าดงเข้าป่านะครับนอนค้างแรมอะไรอย่างนั้นนะครับนะครับ นายพรานอย่างนั้นนะครับ นั่ง นะครับ ก็เอามีดนี่ครับ กรีดรอบที่เขานั่งนะครับ ไม่มีอะไรมากล้ำกลายนะครับ สัตว์ร้ายอสรพิษต่างๆนะครับนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ตามความเชื่อของโบราณนะครับนะครับนี่นะครับดูคลั่งนะครับโอ้โหแน่นปึ๊กเลยนะครับนี่นะครับ มีดเล่มนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ ความยาวรวมด้าม สิบห้า นิ้วใบ เก้า นิ้วนะครับนะครับ นี่นะครับมีจุดต้นนะครับ อืมนะครับสุดยอด เราก็มาดูนะครับออกจากยุบต้นแล้วเราก็มาอยู่ดูยุบกลางนะครับนี่นะครับ นี่นะครับมียุบกลางนะครับนะครับก็จะมีด้ามงาฝักงา แล้วก็ด้ามงาฝักไม้นะครับแต่เล่มนี้ด้ามงาฝักไม้นะครับ สั่งทำพิเศษนะครับ งาแกะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับนี่นะครับพ่อปู่ฤาษีเดินดงนะครับนะครับนี่ มีจุบกลางก็จะวางรูปแบบมาเป็นนาคเป็นเงินนะครับโอ้โหดูครับเขาสั่งทำพิเศษนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เงินแกะลายฉลุนะครับนาค นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นี่ครับก็ดูที่ไม้นะครับนะครับความเก่านะครับเก่าเก็บนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับดูไม้นะครับ นี่ สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับฝักก็แกะเป็นพ่อปู่ฤาษีเดินดงนะครับนี่นะครับ ท่านใดจะคิดเก็บสะสมนะครับของเก่านะครับ เอาไปบูชากันนะครับมีดของหลวงพ่อเดิมนี่นะครับ มีปาฏิหาริย์หลายอย่างนะครับนะครับ นี่นะครับ ท่านที่โดนของท่านที่ เอาไปป้องกันนะครับพวกคุณไสยพวกมนต์ดำพวกผีปีศาจนะครับนะครับ พวกลมเพลมพัดนะครับ อยู่ดีๆชีวิตนะครับก็จะเปลี่ยนไป นะครับเป็นคนสติอะไรอย่างนั้นนะครับนะครับ แต่ถ้ามีมีดหลวงพ่อเดิมไว้ติดบ้านนะครับติดตัวนะครับติดรถนะครับ ชีวิตของเราก็จะปลอดภัยจาก สิ่งที่ลี้ลับมองไม่เห็นตัวนะครับนี่นะครับ นี่นะครับมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีป้องกันคุณไสยป้องกันมนต์ดำนะครับ ลมเพลมพัดนะครับ แม้แต่สัตว์ร้ายอสรพิษนะครับนี่นะครับแม้แต่ผู้ที่คิดร้ายกับเรานะครับนะครับเขาจะแพ้ภัยของเขาไปเองนะครับ นี่นะครับ ดูครับ ความเก่าก็จะมีรอยลั่นรอยร้าวนะครับเป็นรากผักชีนะครับ ลายข้าวหลามตัดนะครับบางคนก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับนี่ เก่านะครับโอ้โหดูครับดูสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ ยาวรวมด้ามสิบห้านิ้วเท่ากันนะครับนะครับ แต่เล่มนี้เป็นมีดยุบกลางนะครับนี่นะครับโอ้โหดูครับเก่าเก็บนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่ นี่นะครับทั้งด้ามและฝักแกะเป็นพ่อปู่ฤาษีเดินดงนะครับนี่นะครับ ลายน่องสิง นะครับทั้งสองฝั่งนะครับนี่นะครับ มีดยุบกลางนะครับนะครับเราก็จะรู้ชื่อช่างนะครับแบบนี้ช่างฉิมนะครับตอกลายนะครับ ช่างฉิมนี่เป็น ช่างคู่บุญบารมีของวัดหลวงพ่อเดิมเลยนะครับวัดหนองโพนะครับ นะครับตอก ลายให้กับทางวัดหลวงพ่อนะครับนะครับ ส่ง ให้หลวงพ่อนะครับ ปลุกเสกนะครับอธิษฐานจิตนะครับนี่แบบนี้เขาเรียกว่าสามร่องนะครับนะครับ ดูในร่องนะครับนี่นะครับเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ ถูกกรรมวิธีในการสร้างนะครับนี่นะครับ นี่ดูนะครับในร่องนี้นะครับต้องสังเกตเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามกระดูกงูอย่างนี้นะครับ มีเกินเส้นบ้างตื้นบ้างลึกบ้างอย่างนี้นะครับตอกด้วยมือนะครับนะครับ นี่นะครับลาย กนกดอกไม้เถาวัลย์สวยงามนะครับโอ้โหเหล็กนะครับสุดยอดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับดูครับ สามร่องนะครับนี่นะครับในร่องเราก็ต้องอย่างนี้นะครับนะครับ ถ้าอย่างนี้แล้วก็แท้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับแล้วก็ทันนะครับ ยุบหลวงพ่อเดิมปลุกเสกด้วยนะครับนะครับนี่นะครับ สุดยอดนะครับนี่รอยกบใสเหล็กนะครับเป็นริ้วๆนี่นะครับนี่ สร้างถูกรูปแบบนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับดูการเข้าข้างแน่นปึ๊กเลยนะครับ พอดิบพอดีนะครับ สุดยอดนะครับนี่นะครับเงินแกะลายฉลุสวยงามนะครับ สนใจก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับเอาไปบูชากันติดบ้านติดรถติดตัวนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับความยาวรวมด้ามสิบห้านิ้วใบเก้านิ้วนะครับวันนี้เอามาให้ชมกันสองเล่มนะครับนะครับส่วนท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเผื่อคลิปทั้งหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับนะครับ สำหรับท่านที่จะโทรมาปรึกษาพูดคุยให้คำชี้แนะนะครับ หรือว่าขอรูปเพิ่มเติมนะครับก็ เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันกับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับ นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ